ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คราวนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับ ที่ครูแจกแบบฝึกหัดให้นักเรียนครั้งที่สองนะครับครูจะมาอธิบายแบบในการทำแบบฝึกหัดนะครับ มาดูแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดในงานแรกนะครับ เป็นภาษาไทยเนาะคำที่ประวิสัญชนีและคำที่ไม่ประวิสัญชนีนะครับคำที่ประวิสัญชนีก็คือคำที่นำพยัญชนะมาผสมกับสระอะนะครับ มาผสมกับสระอะ และคงรูปสระอะไว้นะครับ เวลาอ่านเนี่ยจะต้องอ่านออกเสียงอะแบบเต็มเสียงนะครับ เช่น กระจก กระชาก กระทะนะครับ ส่วนคำที่ไม่มีประวิสัญชนีนะครับ คือคำที่สลมที่ประสมสระอะเหมือนกันนะครับ ที่ผสมสระอะเหมือนกัน แต่นะครับ แต่อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง และจะไม่คงรูปสระอะไว้นะครับ ฟังให้ดีอีกครั้งนะครับคำที่ไม่มีประวิสัญชนี คือคำที่ผสมสระอะเหมือนกัน เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงอะแค่กึ่งเสียง และจะไม่คงรูปสระอะไว้ในคำนั้น อย่างเช่น ฉลาม เมล็ด สารพัด ถนน ทนาย นะครับ อันนี้คือคำที่ไม่มีประวิสัญชนี ส่วนคำที่ประวิสัญชนีทบทวนนะครับ คือคำที่นำพยัญชนะมาประสมสระอะนะครับ และคงรูปสระอะไว้นะครับ และอ่านออกเสียงสระอะเต็มเสียง เช่น กระจก กระชาก กระทะ ตะลุย นะครับ อันนี้คือคำที่ประวิสัญชนีนะครับ มาดูมาดูแบบฝึกหัดกันนะครับ อันนี้เขาให้นักเรียนระบายสีคำที่ประวิสัญชนีโดยใช้สีเหลืองนะครับ ใช้สีเหลืองนะครับคำประวิสัญชนีใช้สีเหลือง และระบายสีคำที่ไม่ประวิสัญชนีโดยใช้สีเขียวนะครับ ตามตัวอย่าง ใช้เหลืองสำหรับคำที่ประวิสัญชนี และใช้สีเขียวสำหรับคำที่ไม่ประวิสัญชนีนะครับในแบบฝึกหัดต่อไปนะครับ จะให้นักเรียนเขียนคำอ่านจากคำศัพท์ต่อไปนี้ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ถนอมนะครับ ก็แยกออกมาเป็นถนอมนะครับ จราจรก็เขียนแยกออกมาเป็นจราจรให้เป็นคำอ่านนะครับ ในใบงานต่อไปนะครับ อ่า ตัวอย่างนะครับ ในแบบฝึกหัดนี้ให้นักเรียนเลือกคำให้ตรงกับความหมาย โดยนำข้อความ โดยนำข้อความหมายของคำทางขวามือคือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย ฝั่งนี้นะครับ มาเติมหน้าตัวเลข หน้าคำซ้ายมือให้ถูกต้องนะครับ อย่างเช่นคำว่ากระจก ความหมายของกระจกคืออะไร นักเรียนหาดูนะครับ กระจกคืออะไรนะครับ นะ นี่ อย่างเช่นกระจกนะครับ นี่ ก็คืออะไร กระจกมันเป็นอะไรลูก เป็นอะไรที่แบบโปร่งใส เห็นชัดเจน ตกแตกง่ายนะครับ เหมือนอะไร เหมือนแก้วน้ำนะ แก้วน้ำนี่ครับ แก้วที่ทำเป็นแผ่น ใช้ทำผนังหรือบานประตูหน้าต่างนะครับ หนูก็เอาความ ความหมายตรงนี้นะครับ ไปเติมหน้าคำว่ากระจกนะครับ เอาคอควายนะครับ มาใส่ นะ ตามตัวอย่างเขาอย่างนี้นะครับ นี่ ได้แล้วนะครับ ต่อไปในแบบฝึกหัดต่อไปนะครับ อ่า เขาบอกให้อ่านและศึกษาความหมายผ่าน คิว อาร์ Code หนูสามารถเอา โทรศัพท์นะครับ มา ถ่าย คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ แล้วมันจะขึ้น ความหมายหรือแบบฝึกหัดขึ้นมานะครับ นะ และนี่คือแบบฝึกหัดภาษาไทยนะครับ ก็ ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วนำมาส่งคุณครูนะครับ นี่แบบฝึกหัดแรกแบบฝึกหัดภาษาไทย เดี๋ยวเราไปเจอแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ต่อกันเลยนะครับ